ขออีกรอบสิ โบกัสไม่เที่ยวเขินอยู่ค่ะ
เดี๋ยวกูจะเลยให้มึงดูเอง
ชิบหายจริงนะฮะ เจ้าป่าเห็นตูด
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไป
น้ำตกสวนต
น้ำตกสวนตูนกันค่ะ
ู
เย้ ซึ่งทริปนี้นะคะทุกคนเราไปกับสมาชิกเราทั้งหมดกี่คน
ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดสี่คันนะรถนะฮะ
สี่คัน
ซึ่ง เยอะมาก
แปดคนด้วยกันอ่ะเออ
ใช่เอารถ
แปดคนอะทุกคนเราไปน้ำตกกันอ่ะ ซึ่งน้ำตกที่เราจะไปนะคะ ตัดออกนะคะตัดออกเอ้ยเราจะไปค่ะเป็นน้ำตกสวนตูนนั่นเองค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ดู
มันหากระจกรถอ่ะกู
วีโก้ ไม่ใช่โบกัสมันทำแบบนั้นแหละจมูกยังไม่หัก
อย่านะครับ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 
งาปุ๊บกระจกกูตาดับเลยดับแล้ว
ไปเรือขับไปข้างในอีกดิ ทุกคนทุกคนชาวคอมเมนต์ทั้งหลาย เห็นใจเราใช่ไหมคะ
ไปทางนี้ไหม
มันตีเราอ่ะ
โมโม โมไปทางนี้ไหม
ไอคนใส่หมวกมันตีเราทุกคนคอมเมนต์ด่ามันเลย
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกูจะเลยให้มึงดูเอง เดี๋ยวกูจะเลยให้มึงดูเอง
ร้อนมากตอนนี้
ไปค่ะ ไปเกี่ยวแล้ว
ลุยต่อนะฮะลุยต่อ
Let's go
ตอนเมื่อกี้นี่แหละ ในหัวเคยมีความสงสัยว่าไปสวนตูนหรือว่ากศนเพราะว่ามันมีสองแหล่ง
อ่า
คือถ้ากศนมันจะใหญ่แล้วก็มีเขาไปเดินขึ้นด้วย
ฮะ
ถ้าสวนตูนอ่ะน้ำจะน้อยแล้วก็ต้องลุ้นว่าน้ำจะมีไหมแค่นั้นเอง ต้องลุ้นนะว่าแบบเพื่อจะไปทางไหนกันมีนมีน ไปสวนตูนหรือกศนอ่ะ ไปสวนตูนหรือกศน ไม่รู้มีนก็ไม่รู้นะตอนนี้
พี่ก็ไม่รู้นะคะทุกคน
มีนก็ไม่รู้นะ ชิบหายจริงนะฮะนี่คือทับปาลาใช่ไหม
อือ
ทับปาลา รีสอร์ท เออใช่แหละไปหกนาที
แล้วนี่ โอ้โห ความรู้สึกเหมือนเรามาอยู่ที่นิวซีแลนด์
แลนด์นะฮะ
ใช่อันนี้ก็เป็นที่ที่เขาแบบว่า มาพายลงพายเรือกันนะ
สวยมากแต่มันไม่
เออ
มันไม่จบที่เพียงแค่ตรงนี้นะฮะทุกคนดูทาง
คุณดูทางสิคะ
คือ สำหรับเรากับโบกัสก็คือชอบแบบทางแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วทางลำบากลำบากใช่
ทางสายลุยกัน
ถ้าเป็นสายลุย
นี่ มันจะเข้าประมาณห้าร้อยเมตรได้ แต่ทางที่ห้าร้อยเมตรนั้นคือ
อืม ขี้วัวนะคะทุกคน
ทุลักทุเล นี่คือแบบธรรมชาตินะฮะธรรมชาติ
เออธรรมชาติมากคนดูสิ
นี่คือป่ายางนะฮะป่ายาง
เออ
นี่ นี่นี่ ใครที่ชอบธรรมชาตินะฮะหรือว่าแบบ น้ำตกอะไรแบบนี้แหละก็มากันได้
ใช่
แต่ก็มาถูกแบบฤดูกันด้วยเนาะไม่ใช่มาหน้าลงหน้าร้อนกันอยู่
อืม เริ่มและและเริ่มและ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออดูเส้นทางสิคะทุกคนอ่ะ
เริ่มแล้ว
มึงจะดีๆนะโดนจากไปขึ้นไปรอด
อะไรกำลังอะไรเกิดอะไรขึ้น มีน้ำไหมครับข้างบน ขอบคุณครับ
นี่นะว้
โอ้โห ระวังเด้อระวังเด้อ
มันต้องอย่างนี้แหละค่ะทุกคนเอ้ย
เออเอาละตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้โคลนโคลนโคลนระวังโคลน
นี่ อ่า
ตรงนี้มีโคลนตรงนี้มีโคลน
มันจะดีกว่า
อย่าไปกลัว
ทำได้ทำได้ทำได้ เราทำได้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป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 เออ
ดูเพื่อนก่อนเร็ว ดูเพื่อนก่อน
ทุกคน ดูเพื่อนเรานะคะ
ไม่ได้มึงลงมามึงลงมารูนั้นอย่าลงรูกู ไปโคตรน้ำ แฮชแท็กอย่าลงที่กูลงทางนี้ได้
เป็นไงอ่ะ
ความมั่นใจ ความมั่นใจ
ไอ้มึงลงก่อนไป
แล้วลงไปไม่ได้ก็เดินไม่ได้อยู่ดี
ไม่เดี๋ยวมึงอ้อมนี่
อ้อมไหน
เอาเอาไปทางนี้ก็ได้เอา
สแตนเหนือสแตน
เมเปิ้ลมาปืนลกมานำต๊อกอย่าเล่นเกลือกวาระ ไอ้โม
ไม่จม
ไม่จมอย่าอย่าขับทางกูอ่ะไม่จมแน่
ไปรับไอ้โมก่อนมึงขับทางไหนเมื่อกี้ขับทางไหน
หนูมามันมาได้ขับทางนี้ค่ะกูมั่น
ไม่น่ากลัวมันแค่เดียวอ่ะ
เอาไหมเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปรับ
กูมั่นมากกูขับทางนั้นมึงก็ขับทางนี้
เดี๋ยวไปรับสักคนหนึ่ง
กูให้มันเดินมาง่ายกว่า
กอดกูไว้กอดกูไว้กอดกูไว้มึงมึงมีกูอยู่มึงมีกูอยู่
นี่กูอยู่
กอดกูไว้ มึงกอดกู
มึงให้มันเดินมาเถอะเชื่อกู
มึงเอาขาตั้ง
เมฆรองเท้าขาว
โอเคไปแล้วมาอย่าล้มนะ
ร้อน เมฆเดี๋ยวกูไปรับ
ไอ้ไม่ขึ้นป่าแล้วนะคะทุกคน
เพราะว่ามันทางนี้ก็ติดอยู่ดี
ไม่ต้องกลัวเพื่อนมึง มึงอย่ากลัวเอามึงเอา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 ขาตั้งนี้ไว้ขาตั้งนี้ไว้
เมฆติดอยู่ดีเดี๋ยวกูไปรับ
ไม่เปียกไม่เปียก
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
เอาแต่มึง
มึงรถมึงอะไม่เท่าไหร่เมื่อกี้รถกูอะจุ่มลงไปถึงตรงนั้นอะกูอยากรู้มันลึกขนาดไหนวะ
มาทางไหน
ฮะ
นี่ค่ะคือการซ้อมไปเอ่อเปโตโลซูน
<laughs>
<laughs> ชอบไหมล่ะมึง
ชอบแต่ว่าคือกูไม่รู้ไงไม่ได้เตรียมใจมา
มัน ใช่
แล้วก็รองเท้าก็ไม่ได้เตรียมใจมาด้วย
คือ ใช่คือเราเพิ่งซื้อรองเท้าใหม่มาด้วยแล้วเสียดายของไม่ใช่
ใช่
เต็มเชือกแล้วกู
ค่ะ
สนุกแล้วอ่ะยัง
ไอ้เมฆไม่ต้องถอดก็ได้
แต่วีโก้ไม่แน่
เปียกกว่าเดียว
แต่วีโก้ไม่แน่กูบอกเลย
มีมีมีสองอย่างให้เลือกระหว่างไม่มาหน้าฝนกับ
มาหน้าเดี๋ยวแบบไม่มีน้ำ
ไม่มาเลย ไม่มาเลย
นี่แค่แบบเริ่มต้นเนาะ
ไอ้เหี้ยเชือก
ยังไม่ได้แบบเล่นน้ำมันทีดูดูแบบ
นะคะเดี๋ยวเราก็ต้อง
ไม่ไม่แล้ว
เดินทางขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปอีกกันนะ
เพื่อที่จะมันเป็นอะไรนะ
มันคือน้ำตกที่แบบมันมีหลายชั้นมาก
จริงเหรอ
มึงเอาได้โผล่ไหม
ใช่
โอเค
<laughs>
มีหวังว่าจะมีน้ำนะคะ
หวังว่าจะมีน้ำ
แต่ว่าคือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยมาพักที่กศนแล้วก็คือมันจะอยู่ใกล้ทับปาลาเลย
อืม
แล้วก็น้ำมันไม่ได้ลึกขนาดนี้ คือน้ำมันไม่ได้เต็มแอ่งขนาดนี้
ใช่ใช
แต่ว่าวันนี้ที่เรามาคือฝนมันเพิ่งตกไปหนักๆด้วย
่ มันคือหน้าฝน
ใช่ มันก็เลยเต็มแอ่งแบบมาก
มึงคะ พี่คะหนูขออนุญาตค่ะนี่ขนาดฝนไม่ตกนะ นี่คือฝนไม่ตกนะ
ก็ฝนไม่ตกวันนี้ไง
วันนี้คือฝนยังไม่ตกนะ
อ่ะ
ไม่ตกมากี่วันแล้วก็ไม่โลนะคะ
นี่คือ เอาง่ายคือเหมือนขึ้นดอย
อันนี้เพื่อนหนูเพิ่งไปศัลยกรรมมา
นี่
ไม่รู้แต่จะกลับมา
หนูไปสัญญาจมูกมานี่
เอ่อที่ไหนคะจะได้ไม่ไป
<laughs> เอ่มโอ้ดูขาเพียว
ก็บอกแล้วเมื่อกี้อะที่ลงไปไม่ลึกไม่เป็นโคลนด้วย
แต่ว่า
เราเข้ามากันลึกมากแต่มันยังไม่ใช่น้ำตกที่แท้จริง
พวกมึงรอนางนพมาศจำแรงสองคนข้างหลังด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอก่อน <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ
นพมาศจำแรงค่ะ
อันนี้คือที่หนึ่งนะนี่ก็ที่หนึ่งเหมือนกัน <laughs> อาขนาดที่แบบเราเข้ามาแบบทุลักทุเลใช่ไหมมันก็ยังไม่ถึงในส่วนที่แท้จริงของน้ำตก
ใจไหมคะ
อีกประมาณสองนาทีก็ถึงแล้วเดินไปเรื่อยๆชิวๆ
แม่บอกว่ากำลังนับเวลา
<laughs> อ่าคนนั้นหน้า
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนนั้นหน้ารีบเดินนะครับคนนั้นหน้า
คนด้านหน้ารีบเดินค่ะ
จะครบสองนาทีแล้ว
นั่นนั่น
เดินไปก่อนเลยถึงเองแหละเดี๋ยว
น้องทันสันน้องคนที่ทำศัลยกรรมมาค่ะรีบเดิน ตอนนี้
ทำไมเราต้องกินหมาล่า
กลุ่มลูกเสือหมู่ที่หก หมู่กันหมู่ที่ห้ากำลังเดิน
ทำไมเราต้องกินหมาล่าเสร็จแล้วต้องมาเดินอะไรแบบนี้ด้วยวะ
จุดเป้าหมายที่สาม
จริง
แต่ว่าสนุกมากนะคะทุกคน
สนุก เดี๋ยวได้มาแบบปลดปล่อยกัน
ตอนนี้หมู่
อ่านี่นะครับทุกคนดูนะฮะมาเที่ยวต้องรักษาความสะอาดด้วยนะทุกคน
ลูกเสือหมู่นกแก้วแหววแจ๊ด
ใช่ค่ะ
ใช่
นกกระแตแต้แวด
เอาอะไรเข้ามาแล้วก็ต้อง
แต่แต่แวด
มึงขึ้นข้างบนมึงก็เป็นลง
ก็ต้องเอามาทิ้งด้วย
โม ไม่ใช่ย่อยเลย
อุ้ย
ตกใจ
ปากขึ้น
ทำไมกูเสียงดังอะ
ดูดูดู เออ ระวังหินระวังหิน พี่โก้ พี่โก้
เดี๋ยวต้องรอด้วยไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ในสองนาทีวะ
สองนาทีทางเรียบ
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนู่นนู่นดูน้ำ
ไหนบอกว่ามันขึ้นได้ไหมอ่ะ
มึงสภาพอย่างกูนี่กูได้ศัลยกรรมใหม่อีกครึ่งหน้า
ขึ้นได้มันขึ้นได้แต่ว่า
ไอพี่เอามึงฝากมึงเก็บโทรศัพท์มึงไปที
ขึ้นได้แต่ว่า
มันเดินขึ้นไปได้อีกไหม
น้ำเล่นยืนอยู่นะ
เลนยุน
ยุนยุน นี่นี่ทางนี้ทางนี้เดินขึ้นได้
มึงเพราะกางเกงศัลยกรรม
เออแล้วก็ไปนั่งกันฝั่งนู้นไหม
ไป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 แต่ว่า
ได้อีกครึ่งหน้า
ก่อน
เออถอดเอาถอด
แต่ว่ากูขอเปลี่ยนเปลี่ยนเกงก่อนได้ไหม
ไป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 
ชีวิตติดแกมแต่เงินในบัญชีติดลบผ่ามพามเหมือน
เอาฝั่งนี้ก่อนนี่ไม่มีใช่ไหม
โอ๊ยโอ๊ย
ผมเชื่อสภาพแต่ละคนนะ
อุ้ยเห็นตูด เจ้าป่าเห็นตูดกูก่อน
กูขอดูเมฆก่อนขอดูเมฆก่อนไปก่อนเร็วขอดูเมฆก่อน
ถึงเข่ากู
ตอนนี้พา
กูขอดูเมฆก่อน
เรามา
กูขอดูเมฆก่อน
มาฉลองแชมป์
โอ้
โอ้ยมันถึงเข่ากูอะมันถึงเข่ากูอะ
ไอ้โก้มึงอยู่ดีๆอ่ะ
เออไปไปไป
มึงตัวเล็กหรือว่ายังไงวะ
กูเตี้ยไง เอาดิ
โฟกัสชอบไหมโฟกัส
หัวเข่ากูแล้วนะ
โฟกัสชอบไหมแบบนี้
ชอบค่ะ
เอาเดินมา
มึง โอ้ยถึงหัวเขาแล้ว
เอาเดินมาเดินมาเดินมา
เปียกนะได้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 
โฟกัสอย่าล้มนะโฟกัสอย่าล้มนะ โฟกัสอย่าล้มนะ มือถือ power bank สายชาร์จ
โอ้
ขอรอบสิ
โบกัสไม่เที่ยวเขินอยู่ค่ะ
โฟกัสเขินเลย
ไม่เที่ยวทำเขินอยู่ ไม่หลุนน้ำตั้งแต่
อะไรนะ
วันหลังเห็นใจหน่อย
นั่นคือ
หลังมึงจะมามึงบอกกันด้วย
มึงเดี๋ยวกูมา ขอไปดูข้างบนก่อน
ไปด้วย กูไปด้วย
ไปไหม
ขอไปดูขอไปดูเฉยๆ
คือทุกคนจะเห็นทางข้างหน้าใช่ไหมว่า เราต้องขึ้นไปอีกกันนะ อันนี้มันแค่เริ่มต้นของน้ำตกตรงนี้นะมันยังมีจุดข้างบนอีกที่เราต้องขึ้นไปได้ มันไม่ใช่ขึ้นแบบได้ทางนี้ทางเดียวนะมันคือขึ้นทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้มันสามารถขึ้นได้สองทางนะ มาเร็วโบกัสมาเร็วโม จะได้ adventure จัดให้
ทำไมพี่แบบออกกำลังกายค่ะไปดู
บริหาร
กูเองกูเอง
ปอดบริหารปอด อ้ว เฮีย สิเป็นยา
ดับเบิลดิชิบาวา
สิวาสิเป็นยา
โปรดเลือกเบอร์ห้า
มาโมโบกัสโอ้โห ทุกคนอย่าจับไปนี้นะมันมันมีน้ำอย่าจับอย่าจับ
โอเคอย่าจับไปนี่นะพี่น้ำ
อย่าจับอันนี้อย่าจับนี่มีน้ำ มึงดูทางก่อน
โอ้โห
โห ใครสู้มั่ง
กูสู้ไป
โอ้ย
โมสู้ไหม
สู้
ดูก่อน
ไอ้เหี้ย
ไปเหนือ
อ่ะเดี๋ยวให้กูขึ้นไปก่อนนะ
ขนาดนี้อีแก่นี่มันขึ้นลงไงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูขึ้นไปช่วยดีกว่า
ไปตั้ง
แม่มึงอยู่ข้างหลัง
มึงช่วยดันตูดนั่นแหละ
แล้วก็ทีหลังอะดันดันตัวเองไม่ได้
ใช่ไหม
แล้วมึงขึ้นยังไงวะ
กูจะใช้ปิริตในการเก็บยางบนควรมาใช้ในเหตุการณ์นี้
กูไม่มีมือจับอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวกูถ่ายให้กูถ่ายให้
เอาไปไป
ไม่ได้กูคัน
ขออนุญาตพี่ขออนุญาต
น้องกูถ่ายให้มึงช่วย
โมมา
โอ้ย
เพื่อน
ขอบคุณมาก
กูมีซ้อมก็ดีอยู่แล้ว
มาโม
มึงเอาจริงกูขึ้นไม่ได้
นี่เหยียบนี้
เอาเอาเอาขาที่ถนัดขึ้นก่อน
เหยียบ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 
แล้วก็เอาเท้าเอาเท้าซ้ายส่งแรงขึ้นมา
แล้วลงยังไงอ่ะ
ตอนลงค่อยว่ากันเลยเว้ย
<laughs> ตอนลงกับลำบากนี่แล้วกูว่า
ค่อยลงตอนลงตอนลง
โอ้มา
ประมาณขออนุญาต
ได้ไหม ได้ไหม
ไปโอ๊ย
อย่าเขาเล่
โอ้ยจิ๊บจิ๊บโอ้ย
เปโตรอซูกู ทุกคนคะทริปถัดไปนะคะเราจะไปเปโตรอซูด้วยกันให้ได้
ต่ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้กี่คนแหละแต่ว่า
ด้วยกันแต่ว่า
แต่ว่าด้วยกันอย่างน้อยเราต้องมีสามคนอยู่ในนี้แล้วนะคะ
ใช่
โห
ไอเหนือเอาไปต่อเลยกูเหนื่อยแล้ว
มาไปต่อกันนะซึ่งมิโก้ได้นำทางเราไปแล้วตอนนี้ ทุกคนระวังจับเถาวัลย์ด้วยนะดูด้วยนะถ้ามีหนามอ่ะ จับจับไม่ใช่เถาวัลย์เป็นงู
เออระวังด้วยนะ
คือนี่ขวามือของเราคือถ้าหล่นลงไปนี่คือเจ็บ ระวังระวัง ทางขวามือเห็นว่าเป็นกินนารีของเราอาบน้ำอยู่นะฮะ
กูอิฟแล้วกันเปโตรอซูทริปถัดไปนะคะเราจะไปเปโตรอซูด้วยกัน กูอิฟแล้วกันเปโตรอซู หยุด
เขาเล่ลาก่อน
เปโตรอซูกับเขาเล่นะคะรอก่อนนะคะขอขอให้หนูพร้อม
มีขออนุญาตนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทาก
ตกใจไหมถ้าเป็นทางกูตายเลย
ตกใจด้วยว่าโกโบแตกอย่าแมงมุม
ในมุมติดโกโปรอ่ะ
ว้ายไม่เอาแมงมุมบ้างไหม นี่แหละคือสิ่งที่กูต้องแลก ถ้าอยากไปเดินป่า กูกลัวที่สุดคือแมงมุมในชีวิตเนี้ยปริงก็มาเหอะอะไรก็มาท่าก็มาเหอะ กูไม่กลัวเลย
ยกนอกจาก
แมงมุม
น้ำโอ้ยพี่โก้พี่โก้เอาเลยเหรอ อุ้ยพี่โก้เลยเหรอ
เอาหน้าเลยนะ
มาขนาดนี้แล้ว
ด้วยความที่โบกัสมีนนะฮะหรือว่าแตงโมวิโก้อยากจะมาเดินป่าเนี่ยสมใจกัน อันนี้แค่ซ้อมก่อนที่ไปเดินแบบเปโตะลอซูเขาเล่ อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
แล้วนี่แล้วมาทำไมวะ แม่งพวกมึงอ่ะกูกวนกูอ่ะ สบายไหมพี่โก้
เป็นไรนะหัวเขื่อนหัวเขื่อน
ไม่เอาไม่เล่นน้ำเปียกเปียกเห็นไหมแล้ว
ระวังระวัง
ขาแกเปียกแล้ว
อยาก
วีโก้ วีโก้
ติดน้ำเลยอ่ะ
วีโก้ สงสารกีมีตัวน้อยอย่างนั้น มันหนึ่งกูมาได้ไหม
สบายอ่ะ
มันหนึ่งกูมาได้ไหม
ฮะ
กูจะนี่ไปเก็บอ่ะ
เด็ก
โอ้
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเนื้อเนื้อขอดูหน่อย
ถ่ายตูมันถ่ายตู
วิโก้ทำใหม่เมื่อกี้ทำใหม่เมื่อกี้ วิโก้ทำใหม่เมื่อกี้ เหนือขอเพื่อนเพื่อนขอช่วยนะ
เออ
เหนือไปอยู่ตรงนั้นใหม่เลย
เอาใหม่
ถึงเดี๋ยวเพื่อนบอก ให้เหนือถอดรองเท้าก่อนนะคะ ช่วยไปตัดเพลงนี้ให้ที เหนือช่วยไปตัดเพลงนี้ให้ทีนะคะ ไอ้มาสี่คน หนึ่งสองสามสี่
อ๋อถ้านั่งมันโพสถ้าโพสไง
มึงดูแต่เออว่า ไอ้มาสี่คน มึงภาพนี้กูขอจานลึก
แล้วกูต้องถอดเสื้อกูต้องถอดเสื้อ
สอง สามไอ้มาสี่คน
ตรงนี้นะฮะ
จืดแหละ
สันนิษฐานว่า
มาเล่นก็กลายเป็นน้ำเค็ม
อันนี้อาจจะแบบสันนิษฐานว่าตรงนี้เคยเป็นน้ำเค็มมาก่อน
เอ้ยใช่
สันนิษฐานเพราะมีหอย ไม่ใช่ก็สันนิษฐานนะ
เป็นคำสันนิษฐาน
หอยแครงไหมอ่ะ เป็นหอยแครงอะ น้อง
อันนั้นยืนใช่ไหม
ไม่น้อง
จริงเหรอ
น้องพี่ฉี่ไปอ่ะ
ฮะ
พี่ฉี่ไปอ่ะ
พี่พี่ฉี่ไป
เมื่อกี้พี่ฉี่
ขอโทษนะพี่ฉี่ไปเมื่อกี้
ไม่เหรอ
น้องพี่ขอโทษที่พี่ฉี่ไปเมื่อกี้
ไม่มันมัน
อุ้ยน้ำเรื่องจริง
พี่พี่เรียกทำไม
นี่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 ไอ้ยาผมไม่ได้เอาโกโก้ไม่ได้ไม่ได้เอาเค้กกันน้ำมา
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เร็ว
พี่ไม่เอาดิ
หรือเปล่า
พอ
กัดว้ายว้าย
พี่แกล่ะ
ถึงแล้วกูกระโดดไปช่วยไม่ได้
น้ำลึกจริงมึง ลึกแบบลึกอ่ะ นี่มีนนี่คอกูนะ
ร้อยเจ็ดสิบยกยกยกพ้นเลย
กูร้อยแปดสามอ่ะร้อยร้อยเจ็ดสามอ่ะ
โอ้โหร้อยแปดสิบสาม
มึงกูลงไม่ได้
กระโดดไปเลยมีเห็นไหม
ไม่มีไม่มี
กระโดด
ไม่มีนี่คืออะไร
เหนือกระโดดไปเลย นี่อยู่ตรงนี้กระโดดได้ไหม น้องเคยกระโดดไหมตรงเนี้ย
ได้
กระโดดลงไปได้ไหม
ได้
ไปเร็วเหนือนี่กระโดดลงไปเลย
ดูดูดูพี่ก็ดูดิ
ว้า ไม่โดน ไปเลย
ไม่เอาไม่เล่นน้ำ
ขอไปดูขอไปดูเฉยๆ
อย่าไปหนึ่งสองสาม
วีโก้มึงอะ กูตกต้นไม้
เออ กูตายอ่ะมึงอันนี้ทำไมใช่ไหม
ไม่มีคลิปด้วยดิ
แต่มันสุดลงมาแล้วกูโหดอ่ะ
ไม่มีฟุตเทจด้วยดิ
โหดเนาะ
ไม่มีฟุตเทจ
แล้วมึงเป็นแม่ก็นั่งขำอยู่
ต่อจากนี้นะฮะ
มันเป็นหินนะโง่
เป็นภาพใต้น้ำแล้ว ปิดเครื่องก่อน
มึงอย่านะ
สองสาม
ไอเหนือวันแรกกูได้ยินเพื่อน
สุดกูล่อ กูชนะแล้ว หนึ่งสอง หนึ่งสอง ทุกคนนะฮะไปดูจุดเกิดเหตุที่ตกต้นไม้ ตลกมากเมื่อกี้ไม่เอากล้องขึ้นไป คือ ด้วยความเมื่อกี้แบบหัวต้นไม้ไงแล้วไม้มันแบบไม้มันผุอ่ะไม้มันแบบ มันเรียกว่าอะไรวะ เออมันผุแล้วไปโหนแล้วมันก็ตกลงมา นี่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  เมฆเมฆเมฆ เมฆ เล่าเหตุการณ์เลยเล่าเหตุการณ์ มือเอา เจ็บไหมเจ็บไหม
หลายเหตุการณ์เกินไอ้เมฆ
มึงเจ็บไหม มึงลงก่อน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 
ไอ้เมฆเราอยู่หลายเหตุการณ์ว่ะ
เจ็บไหม
มึงรู้ไหมวันนี้มีทั้งกูโดนหนามเกี่ยวอีเหนือ โดนต้นไม้
เจ็บไหมเจ็บไหม ลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงก่อนเร็ว มึงมึง มึงกูไม่ได้ดูกูไม่ได้ดู มึง มึงเห็นอันนี้ป่ะ
อ๋อนี่คืออะไรมึงเหรอ
ใช่
ไปเหรอ หันหลังยันตุ้ม แล้วลงมึงไหน
แล้วกูลงเนี่ย เออ เจ็บไหม อ๋อ
แล้วมึงนี้เวลาไปเที่ยวนี่ทุกทีเลยนะ
วินแล้ววินดีวิน ดึงดาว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  ดึงดาวดึงดาว
โอ้เมื่อกี้กูตบลงแรงมากอ่ะ
มาไม่ก่อนเร็วมาเอาถ่ายปกคลิปก่อน
หนึ่งเอาไอ้เหี้ยเป็นวิดีโออีก
มึงจ่าย slow motion ให้จริงอ่ะ
ไอ้วีโก้ดิ่งดาวใหม่เร็ว กรุณายกมือให้เท่ากัน
กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะมั้งกลับบ้านถึงที่เหนือ กลับบ้านเถอะคนที่มาจากงาน
กลับบ้านเถอะเหนือ
บางหมด
ไม่เมื่อเอ่ยชื่อค่ะถ้ามาจากการบางหมุดที่
ใบเฟิร์นพิมชนก หายอยู่แล้ว
มันคืออ่างเก็บน้ำ
เออก็วันนั้นเรามาบนน้ำ
สวยอ่ะ ระวังหน้าบาดเด้อ